เราคาดหวังว่าเมื่อมีร้านยาคุณภาพเพิ่มมากขึ้นเนี่ยร้านยาเองก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ระบบสุขภาพของร่วมในการระบบของการรักษาพยาบาล ในโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรคเรื้อรัง
นี่จึงเป็นที่มาของโครงการร้านยาคุณภาพ ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในปีแรกมีร้านยาที่ผ่านการรับรองมาตรฐานรุ่นแรก จากสภาเภสัชกรรมเพียงแค่ ยี่สิบหก ร้าน เจ็ด ปีผ่านไปจากร้านขายยาแผนปัจจุบัน หนึ่งหมื่นสองพัน แห่งในประเทศไทย จำนวนนี้ผ่านการรับรองเป็นร้านขายยาคุณภาพเพียงแค่ สามร้อยหกสิบเอ็ด แห่ง เข้าร่วมโครงการน้อย อาจเป็นเพราะไม่มีกฎหมายบังคับใช้เป็นเรื่องเป็นราว โดยโครงการนี้เปิดให้เข้าร่วมด้วยความสมัครใจแบบไม่บังคับ ร้านขายยาที่ได้รับการรับรองเป็นร้านยาคุณภาพแล้วนะคะ จะได้รับเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่เขียนว่าร้านยาคุณภาพจากสภาเภสัชกรรมติดอยู่หน้าร้านแบบนี้ค่ะ ซึ่งภายในจะต้องมีเภสัชกรปฏิบัติการอยู่ตลอดเวลาที่เปิดทำการค่ะ ร้านยาคุณภาพเป็นร้านยาที่ผ่านการรับรองจากสภาเภสัชกรรม ว่ามีมาตรฐานการให้บริการด้านยาและสุขภาพที่ดี ห้า ด้าน ซึ่งการที่จะยกระดับร้านเป็นร้านยาคุณภาพจึงไม่ยากอย่างที่คิด
ที่ที่เราอยากเข้าร่วมเนี่ยก็หนึ่งโครงการนี้ดูแล้วเป็นจริงเป็นจังแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่าโครงการนี้เป็นการที่ให้เรา
รายงาน
พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามคดีหญิงตกคอนโดมิเนียมที่พัทยานะครับญาติเข้าไปร้องมูลนิธิว่าสงสัย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ลอรีเอะนุ่มสบายแห้งสนิทไม่ไหลย้อนกลับ ดีเซลบางจากใหม่ซุปเปอร์พาวเวอร์ดีสะอาดแรงกว่าเดิม
แค่คุณลองดื่มมอคโคนาทริโอเอสเพรสโซ แล้วลองเปิดใจทำอะไรที่ไม่คุ้นเคย คุณก็จะรู้ว่าการเจอสิ่งดีๆที่แตกต่างเป็นยังไง มอคโคนาทริโอเอสเพรสโซต้องลอง
ทุกช่วงเวลา